สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอดีมีเพื่อนๆบอกว่าบางคลิปเนี่ยมัน เคยทำเสียงสอนเกี่ยวกับโปรแกรม DPP นะครับเสียงมันเบาไปนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาอัพใหม่กันก็ได้นะครับทำใหม่ โปรแกรม DPP นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ เกี่ยวกับการจัดการ รูปของ Canon นะครับตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับแต่ คุณต้องมีกล้อง Canon มันต้องใส่ Serial Number ในการโหลดด้วยนะครับตอนปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชัน4 แล้วนะครับชื่อสั้นๆก็คือ DPP แต่ถ้าชื่อเต็มๆก็คือ Digital Photo Professional นะครับ ตัวนี้มันก็จะดีเพราะว่าเวลาถ้าเราถ่ายไฟล์ RAW นะครับ ไฟล์ RAW เข้ามาเนี่ยปกติถ้าเป็นหลายคนจะต้องเปิดด้วยโปรแกรม Lightroom เปิดด้วย Photoshop อะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ Lightroom กันแต่ Lightroom เนี่ยถ้า คุณไม่ได้ใช้เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่ซื้อนะครับเป็นเวอร์ชันที่ เวอร์ชันผิดกฎหมายเวอร์ชันที่เกิดเวอร์ชันก๊อปปี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยโหลดบางครั้งแรกมันเปิดได้แต่ถ้ากล้องมันออกเวอร์ชันใหม่ๆเข้ามานะครับกล้องตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ไฟล์ RAW ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่บางทีจะเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าคุณใช้ของที่ไม่ถูกต้องไม่ได้ซื้อมาปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถอัปเดตเพื่อมาเปิดไฟล์ RAW ตัวใหม่ได้นะครับแต่ในขณะที่ตัวโปรแกรม DPP นะผมขอเรียกสั้นว่า DPP นะครับมันจะเปิดได้ตัวนี้ใช้กับ Canon เท่านั้นนะครับไฟล์ RAW Canon ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะมีของมันต่างหากครับอย่างของตัว Sony ก็จะมีเป็นเมื่อก่อนมันจะเรียก Play Memory มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ตอนหลังมันจะเปลี่ยนเป็น Viewer มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยได้ถ่ายไฟล์ RAW เท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายไฟล์ RAW เท่าไหร่แต่บางคนใช้ไฟล์ RAW ปุ๊บแล้วก็จะถามกันมาบ่อยๆนะครับก็ผมแนะนำตัวนี้นะครับคือไม่ต้อง RAW อย่างเดียวนะครับตัว JPEG อะไรก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวโปรแกรมแต่งภาพก็มีศักยภาพพอสมควรนะครับค่อนข้างดีเลย ขอแนะนำว่าไปโหลดก็คือไปโหลดที่ตัวเว็บของ Canon เลยนะครับดาวน์โหลด มันจะมีทั้งเวอร์ชันของ Mac ของ Windows นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดหน้านี้ตอนนี้เป็นเวอร์ชันของ Windows นะครับเพราะว่าใช้เครื่องผมเป็น Windows แล้วเราก็กดดาวน์โหลดคลิกตรงนี้นะครับดาวน์โหลดปุ๊บ ที่บอกนะครับว่าจริงๆตัวนี้มันฟรีแต่เขาจะ ให้เหมือนกับเขาจะให้คนที่ใช้กล้อง Canon นะครับโหลดได้แล้วก็ใส่แค่ serial number ของกล้อง Canon เราเข้าไปนะครับไปขอเพื่อนมาก็ได้นะครับตัวนี้มันไม่ได้มีผลอะไรทางอันเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ขอ serial number เพื่อนมาก็ได้ครับพอเสร็จแล้วเราก็ submit แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไป แล้วก็ติดตั้งไม่มีอะไรมากนะครับติดตั้งเสร็จก็จะเป็น นะครับหลังจากเรา install โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิดกันโปรแกรมของ Digital DPP เนี่ยของ Canon นะครับมันจะมี2เวอร์ชันคือ3กับ4จริงๆผมชอบใช้3มากกว่านะเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยแต่งรูปมากอยู่แล้ว แต่ว่าดีมีปัญหาสายตานะครับทำนานๆไม่ค่อยได้ไม่ได้แต่งนิดเดียวนะครับแต่คราวนี้เวอร์ชัน3มันไม่ค่อยอัปเดตแล้วเมื่อกี้ที่ผมสอนไปก็คือเป็นเวอร์ชัน4นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าใช้เวอร์ชัน4กันไปแล้วกันนะครับเวอร์ชัน3เนี่ยหลังๆมันไม่ค่อยอัปเดตให้ใช้อะไรแล้ว นะครับหน้าตาโปรแกรมก็ประมาณนี้นะครับก็จะคล้ายๆโปรแกรมแต่งรูปทั่วไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถมันทำอะไรหลายๆอย่างได้คล้ายๆ Lightroom นะครับแต่เครื่องมือมันอาจจะไม่เหมือนกันหรอกแต่มันสู้ Lightroom ไม่ได้นะครับแต่มันก็ง่ายบอกง่ายๆฟรีนะครับเราไม่ต้องเปิดไฟล์ RAW ของ Canon ได้ นะครับถ้าใครใช้กล้อง Canon เป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยก็ง่ายดีนะครับ ก็ ทั่วไปนะครับมันก็จะมีพวก save พวกอะไรพวกนี้ไม่ไปพูดถึงแล้วกันนะครับ ถ้าเวลาใช้งานนะครับแต่งรูปเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบก็คือแต่งทั้งเยอะๆกับแต่งรูปเดียวเราถ้าแต่งรูปเดียวนะครับ เราก็เลือก double click ไปเลยนะครับ to template มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ อยากถ้าคุณเปิดเราไม่เห็นนะครับให้คุณมาเลือกที่ view ก่อนนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ Control to template ตรงนี้ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับก็มาเลือก ปึ๊บแล้วเราก็ใช้คือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตรงนี้เนี่ยรายละเอียดเราจะสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะใช้บางอันใช้ไม่ได้เพราะว่าเครื่องมือบางอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ปรับตรงที่เป็นไฟล์ RAW ได้อย่างแก้ไขพวก เลนส์ผิดค่าไขพวกความคลาดเคลื่อนของเลนส์ อะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีอยู่แต่เนื่องจากถ้ามันไม่เป็นไฟล์ RAW มันก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วปรับอย่างนี้ว่าพวกปรับ curve ธรรมดาอย่างเงี้ยผมก็ใช้สมมติผมปรับอย่างเงี้ย จุดแดงๆนี่ก็คือตัวโฟกัสนะครับมันจะบอกว่าได้ด้วยว่าไอตัว กล้องตัวภาพที่เราถ่ายเนี่ยกล้องมันไปโฟกัสจุดไหนแต่ตรงนี้ต้องเป็น กล้อง Canon เท่านั้นนะครับถ้าเป็นกล้องยี่ห้ออื่นเนี่ยมันเปิดได้นะครับไฟล์ JPEG มันสามารถบริหารจัดการแก้ไขได้หมดนะครับทุก ไฟล์ JPEG ที่ถ่ายจากกล้องอื่นครับ JPEG จากมือถือจากกล้องยี่ห้ออื่นทำได้หมดนะครับยกเว้น RAW นะครับมันจะ support RAW แค่ของ Canon อย่างเดียว มันก็จะแต่ชอบนี้ก็คือบอกตรงจุดโฟกัสได้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าไอ้รูปที่เราถ่ายเนี่ยโฟกัสผิดไหม นี่ผมก็ปรับง่ายๆนะครับผมก็ปรับเนี้ยเพิ่มแสงเพิ่มอะไร นะปรับ curve เอานะครับสมมติพอได้แล้วเนี่ยผมก็ปิด นะครับ แล้วก็ จุดหนึ่งนะที่ชอบก็คือมันก็จะคล้ายๆของ Lightroom นะครับ คือเราสามารถ ถ้าเราบอกผมไปถ่ายหน้าซุ้มเนี่ยผมถ่ายโหมด manual ผมตั้งค่าเลย1/50 1/60ส่วนใหญ่1/50นะเพราะว่าป้องกันปัญหาเป็นคลื่นด้วยเพราะไฟทางเมืองไทยมัน50 เฮิร์ตซ์ตรง50ตั้งขาตั้งกล้องปุ๊บ F อะไรต้องการความชัดประมาณนึงก็เอาจาก F 6.3 ครับแล้วก็ยิงแฟลชด้วยกำลัง1:4 1:8 อะไรเนี่ยเป็น manual นะครับ ISO 400 800 ก็ว่าไปครับภาพเนี่ยค่าแสงจะเป็นค่าแสงเดียวแล้วผมปรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้ผมปรับเสร็จผมก็คลิกขวา เลือก Copy เลยนะครับแล้วผมก็เลือกรูปที่เรา ถ่ายใกล้ๆกันแสงใกล้ๆกันนะเลือกแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ วางเลยนะครับ plus เลยนะครับอ่านไหมครับ คลิกดูก็ได้นะครับเห็นไหม curve จะถูกปรับไปเหมือนกับ ตัวอื่นเลยนะครับ มันก็ถูกปรับตามที่เรา Copy คือถ้ามันคุณไปถ่ายรูปเนี่ยใช้โหมด manual ถ่ายหน้าซุ้มนะครับพันรูปนะถ้าภาพแสงเดียวกัน คุณตั้งกล้องเดียวกันนะครับ คุณปรับแสงรูปเดียว คุณก็วางพันรูปก็ได้เลยนะครับ ง่ายเหมือนทำใน Lightroom นะครับ เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบก็คือมันสามารถทำได้ด้วยเราไม่ต้องไปเปิด Lightroom ก็ได้ แต่การแก้ไขเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย สู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่บางทีก็ง่ายๆก็อย่างนี้แหละครับ แต่ก็ทำงานก็กลางๆนะครับ ไม่ได้ไวมากนะครับ แล้วก็ ชอบที่บอกตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ เลือก แล้วก็เลือก AF point นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลย ข้อที่ชอบมีตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะดูได้ด้วยว่าเฮ้ยเราโฟกัสหลุดไหม แต่อย่างเงี้ยมันเป็นวัตถุเดียวนะครับบางทีไปถ่ายคนสองสามคนเนี่ยเฮ้ยโฟกัสเข้าตาจริงหรือเปล่าบางทีไม่เข้าตาปุ๊บมันหลุดไปโฟกัสอีกคนนึง หรือโฟกัสไป ข้างหลังอะไรนะครับกลายว่าคนที่เราถ่ายเนี่ย มันเบลอร์มันไม่ชัดนะครับ มันไม่คม ถ่ายหน้าคนเนี่ย ยิ่งถ้าเป็น mirrorless ได้ง่ายครับเพราะว่ามันมี auto focus ดวงตาแล้วแต่บางทีก็หลุดไม่ได้ครับ เราก็เช็คได้ว่า โฟกัสเข้าไหมแต่ผมส่วนใหญ่ผมใช้โฟกัสจุดเดียวอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่มีปัญหาอะไร อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดูได้นี่คือคร่าวๆมันนะครับ ก็รายละเอียดเดี๋ยวจะทำสอนให้อีกทีนึงก็คือไป แต่แนะนำให้ทุกคนนะถ้าใช้กล้อง Canon นะครับ ให้ไป Download มาเลยนะครับ กล้องรุ่นเก่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอมี serial number คุณใส่เข้าไปปุ๊บคุณ Download ได้หมดนะครับได้เวอร์ชันล่าสุดหมดนะครับมันไม่ได้ให้ตามเวอร์ชันของกล้องคุณนะครับ มันจะให้เวอร์ชันล่าสุดมาแล้วเรา Download ได้เลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo นะครับ ถ้าดูเยอะๆกันจะได้ทำตัวการใช้งานอย่างละเอียดตามมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูมาแล้วมันมีผิดพลาดตรงไหนครับ เสียงเบาไป อยากจะรู้ทราบตรงไหนก็บอกมาได้นะครับ เราก็จะทำคลิปใหม่ขึ้นมาให้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วไม่ชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ ผมสวัสดีครับ